งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส วันที่ 9 ตุลาคม 2516
เกษียณสุขสันต์รักและผูกพันวันมุทิตา นางจุรีรัตน์ รักขพันธ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนมายอสถิตภูผา ประวัติส่วนตัว เกิดวันที่ 4 เดือนพฤศจิกายน พศ 2507 เป็นบุตรสาวคนที่หนึ่งของคุณพ่อหวัดดวงเต็ม และคุณแม่กิมแก้วมณี สมรสกับนายจงรัก รักขพันธ์ อดีตผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองยอน มีบุตรสาวสองคน ชื่อนางสาวจิตสุภารักขพันธ์ อายุ 29 ปี อาชีพประกอบธุรกิจส่วนตัว และสัตวแพทย์หญิง ปทิตารักขพันธ์ อายุ 26 ปี อาชีพสัตวแพทย์ โรงพยาบาลแพทย์สมุทร ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวรคามินอนุสรณ์ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวรคามินอนุสรณ์ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเดชปัตนยานุกูล สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาจิตวิทยาการแนะแนว มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช 2541 ถึงพุทธศักราช 2544 ครูอัตราจ้าง โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองยอน ปีพุทธศักราช 2544 ถึงพุทธศักราช 2546 ครูอัตราจ้าง โรงเรียนบ้านตรัง ปีพุทธศักราช 2546 ถึงพุทธศักราช 2547 พนักงานราชการ โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองยอน วันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2547 รับราชการครู ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนมายอสถิตภูผา ปีพุทธศักราช 2558 ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนมายอสถิตภูผา จนถึงปัจจุบัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ทวิตยาภรณ์ช้างเผือก ทช รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ประจำปี 2556 ในฐานะผู้ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษา จากคุรุสภา ตลอดระยะเวลา 22 ปี 6 เดือน 17 วัน คุณครูจุรีรัตน์ รักขพันธ์ ได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งด้านการครองตน ครองคน และครองงาน โดยยึดคติที่ว่า Make each day your masterpiece ทำแต่ละวันให้ดี เหมือนเป็นผลงานชิ้นเอกของคุณ
ครูก้อย จุรีรัตน์ งามเด่นศรี เมตตากรุณา มีไม่สิ้น สอนไทยป.1 ด้วยใจจริง ศิษย์รักโอบอิ้นทุกมุมใจ 22 ปี ทำงานหนัก ขยันสมัครสัตย์ซื่อถือเกียรติไว้ หัวหน้างานบุคคล ผ่องอำไพ เกษียณสุขสดใส คู่มายอ